ต้องรีบห่อเนื่องจากว่าคือลูกหรือผลของฝรั่งกิมจูนี่คือเขาโตแล้วหลังจากที่เราทดกิ่งไปเห็นไหมท่านผู้ชมครับ สายพันธุ์ของเราคือสายพันธุ์ที่ไร้ยอดอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าคือไม่มียอดท่านผู้ชมครับมีแต่ลูกผลแล้วก็มีใบนิดหน่อยเพราะเราเด็ดยอดนี่เองท่านผู้ชมครับวิธีการทดยอดวิธีการเด็ดยอดวิธีการทดกิ่งก็คือมีอยู่ใน playlist เดี๋ยวเราจะวาง playlist ของฝรั่งกิมจูคลิปก็คือไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับไว้ที่ใต้คลิปนี้เนาะเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมต่อว่าคนไหนที่เป็นพลาดโอกาสที่จะชมคลิปที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ครับผมว่าเราทำอะไรไปบ้างแล้ว แล้วก็ทำไมถึงวันนี้ถึงได้มาเตรียมห่อผลได้ก่อนหน้านี้เราทำอะไรไว้อะไรท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้ใน playlist ที่วางไว้ที่วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆคุณผู้ชมครับ วันนี้พาเพื่อนๆคุณผู้ชมมา ห่อฝรั่งเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ช่วงฤดูฝนแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่แบบสภาพอากาศโอ้ดีมากท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ สภาพอากาศวันนี้คือแบบ ไม่มีแสงแดดเลยครึ้มตั้งแต่เช้าอะไรประมาณนี้คือแบบ เป็นอะไรที่แบบโอ้โหนี่เลยคือแบบเหมาะมากสำหรับที่จะเข้าสวนห่อฝรั่งท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราช่วงกลางคืนเราก็ห่อไปแล้วเนาะแต่ว่าคือเราต้องมาห่อช่วงกลางวันที่แบบสภาพอากาศที่แบบวันไหนที่ไม่ร้อนอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ ต้องมาห่อ ก็ต้องรีบห่อเนื่องจากว่าคือลูกหรือผลของฝรั่งกิมจูนี่คือเขาโตแล้วหลังจากที่เราทดกิ่งไปเห็นไหมท่านผู้ชมครับ สายพันธุ์ของเราคือสายพันธุ์ที่ ไร้ยอดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนาะ ไร้ยอดหมายถึงว่าคือไม่มียอดท่านผู้ชมครับมีแต่ลูกผลแล้วก็มีใบนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เพราะเราเด็ดยอดนี่เองท่านผู้ชมครับวิธีการทดยอดวิธีการเด็ดยอดวิธีการทดกิ่งก็คือมีอยู่ใน playlist เดี๋ยวจะวางลิงก์ เดี๋ยวจะวาง playlist ของฝรั่งกิมจู ทุกๆคลิปก็คือไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับไว้ที่ใต้คลิปนี้เนาะเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมต่อว่าคนไหนที่เป็นพลาดโอกาสที่จะชมคลิปที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ครับผมว่าเราทำอะไรไปบ้างแล้ว แล้วก็ทำไมถึงวันนี้ถึงได้มาเตรียมห่อผลได้ก่อนหน้านี้เราทำอะไรไว้อะไรประมาณนี้ก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้ใน playlist ที่วางไว้ที่วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ที่พาท่านผู้ชมมา ดูวันนี้ก็คือ อย่างที่คลิปที่ผ่านมาที่บอกว่าวิธีการห่อในช่วงหน้าฝนทำไมเราต้องใช้กระดาษใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับเราต้องใช้กระดาษเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้ ในวันนี้ที่เราจะต้องใช้กระดาษนี้แบบนี้สีน้ำตาลเนี่ย เพราะว่าของเรามีเคยซื้อมาแล้วก็มันเหลือแล้ว แล้วก็คือเก็บมาใช้เพื่อที่จะเพื่อพรางแสงแดดหนึ่งพรางแสงแดดให้กับอะไรพรางแสงแดดคือพรางแสงแดดให้กับถุงด้วย แล้วก็ให้กับผลของฝรั่งด้านในด้วยท่านผู้ชมครับได้ประโยชน์2อย่างเลยหนึ่งคือทำไมถึงบอกว่าพรางแสงให้กับถุง เนื่องจากว่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าถุงของเราที่เรานำมาใช้ถุงที่เรานำมาใช้ก็คือเป็นถุงใช้แล้วมาหนึ่งรอบที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าถุง reuse คือถุงเก่านำกลับมาใช้ใหม่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าตรงปลายถุงคือจะโดนแดดเลียแดดเผาอะไรประมาณนี้ทำให้ถุงนี่คือกรอบไปแล้วก็อย่างเงี้ยคือน้ำก็ไหลออกคือ ผลเขาคือจะไม่โตนั่นเองเนื่องจากว่าคืออากาศเข้าออกได้แมลงก็เข้าได้อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับเพราะนั้นเราต้องคือเนี่ยคือ ต้องใช้กระดาษเพื่อที่จะ มากรองแสงมาพรางแสงให้กับถุงบ้างอะไรประมาณนี้ตอนนี้ตอนแรกเนี่ยคือเขายังไม่ ก็ยังอยู่ในเผาโดนแดดเผาอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าคือพอลูกหรือผลเขาหนักเขาโตขึ้นมาแล้วก็ลูกหนักมีน้ำหนักเขาก็จะโค้งลงแบบนี้อะไรแล้ว กระดาษตรงนี้คือจะเป็นร่มเงาให้กับถุงแล้วก็เป็นร่มเงาให้กับอะไรนะเป็นร่มเงาให้กับถุงเป็นร่มเงาให้กับมาผลไม้คือไม้ผลเราคือฝรั่งเราที่อยู่ด้านในด้วย ว่าเห็นไหมครับว่าคือถ้าเราใช้ กระดาษประเภทนี้ที่ไม่ซับน้ำใช่ไหมครับเวลาฝนตกมาคือน้ำไม่ซับน้ำเหมือนกับกระดาษ A4 มันก็คือจะช่วย ได้ช่วยประโยชน์ได้หลายอย่างคือหนึ่งช่วยพรางแดดให้กับถุง ช่วยพรางแดดให้กับลูกผลของฝรั่งด้านในได้ประโยชน์2อย่างท่านผู้ชมถ้าเราจะห่อถุงขาวขุ่นอย่างเดียวเห็นไหมครับท่านผู้ชมเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถุงที่เรานำมาใช้คือเป็นถุงที่นำกลับมาใช้ใหม่คือ reuse เคยใช้ผ่านการใช้งานมาแล้วอะไรเราก็เลยต้องใช้คือเราต้องประยุกต์ใช้แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือเหตุผลที่เราต้องใช้กระดาษ ช่วยอีกชั้นหนึ่ง ด้านนอกเพราะว่าอะไรเพราะเราต้องเร่งห่อท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า แต่ละต้นทุกต้นคือ ผลของเขาคือถ้าไม่ห่อช่วงนี้คือเดี๋ยวแมลงวันทองมาเกาะมาเจาะทำลายอะไรประมาณนี้เสียดายผลผลิตนะฮะท่านผู้ชมครับ เสียดายผลผลิตมากๆเลยอะไรประมาณก็เดี๋ยววันนี้ก็คือจะเตรียมการห่อผลนะฮะเห็นไหมครับว่า ปัญหาของ คนปลูกฝรั่งก็มีเนาะมันมีหลายอย่างคือวิธีการปลูกไม่พอแล้วก็วิธีการห่อก็ มีหลายขั้นตอนมีหลายเทคนิคด้วยนะครับผมก็ไม่เป็นไรเราสามารถที่จะประยุกต์และสามารถที่จะ ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยก็ได้เพราะศึกษาจากอะไรจากประสบการณ์จริงอะไรห่อแบบนี้แล้วได้ผลประมาณไหนอะไรประมาณนี้ครับ แต่นี่คือเหตุผลหนึ่งที่วันนี้คือสภาพอากาศดีแล้วก็เรามาห่อผลฝรั่งแล้วก็มาห่อ กระดาษทับแล้วก็เสียเวลานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคือ ห่อทั้งถุงก่อนเสร็จแล้วก็ห่อกระดาษทับแล้วก็แม็กก็เสียเวลานิดนึงแต่ว่าคือผลที่ออกมาได้ก็คือแบบโอ้โหภูมิใจและพอใจมากๆท่านผู้ชมครับถ้าเราคือแบบค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆทำไปนะเพราะว่าเกษตรปราณีตก็คือทำด้วยแบบความปราณีต ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าอากาศร้อนคือร้อนหมายถึงว่าคือไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอะไรประมาณนี้ครับถ้าหากว่ากลางวันเนาะกลางวันก็คือห่อไม่ได้แล้วก็คือเนี่ยเข้าสวนห่อกลางคืนก็ได้อะไรเงี้ยช่วงหัวค่ำก็ก่อนจะนอนแล้วเข้าสวนฝรั่งแล้วก็ห่อฝรั่งในช่วงกลางคืนก็ได้ท่านผู้ชมครับนี่เลยคือแบบ มาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์แล้วก็ให้กับเพื่อนๆคุณผู้ชมได้รับชมกันอย่าลืม ฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมกด ติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดู playlist ที่วางอยู่ ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะวางลิงก์มาให้ที่ใต้คลิปนะฮะถ้าท่านใดที่พลาดโอกาสในคลิปที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับผมก็วันนี้ช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำก็ขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ